พุทธธรรมแห่งการตรัสรู้ ในเช้าของวันที่ 24 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป หนึ่งนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะขอเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ ถึงข้อธรรมบทที่55นะเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา เหตุใดหรือเจ้าขา ตั้งแต่เมื่อคืนมา ในหูของลูก จึงได้ยินแต่คำว่า ความลับของจักรวาล กำลังถูกเปิดออก ความลับของจักรวาล จะไม่มีอีกต่อไป เช่นนี้นะเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังได้พิจารณา ทำความเข้าใจ เพื่อน้อมไปประพฤติปฏิบัติตามด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกลองพิจารณาดูสิลูก ว่าเหตุใดเล่าจึงได้ยินเสียงเช่นนั้น ดังขึ้นมา หมายความว่าอย่างไร หมายถึงอะไร ในความคิดและความรู้สึกของลูกนั้น จงกล่าวธรรมนั้น มาก่อนเถิดพระพุทธเจ้าน้อย
กราบนอบน้อมต่อความเมตตา ของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา ตามความคิดของลูก ลูกคิดว่า สิ่งที่ได้ยิน เรื่องราวของความลับที่จะถูก เปิดออก ความลับที่จะไม่มีอีกต่อไปนั้น ก็เป็นเพราะว่า พระธรรมของพระพุทธองค์ ที่ได้แสดงลงสู่โลกนั้น ก่อเกิดขึ้นทุกวัน ทุกวัน ความจริงปรากฏขึ้นทุกวัน เมื่อเจอทางตันหรือเจอกับข้อสงสัยใดๆธรรมของพระพุทธองค์ที่แสดงลงมา เปรียบเหมือน แสงสว่างที่ส่องสู่ในที่มืด ทำให้ในที่มืดนั้นสว่างไสวไม่มีอะไรปิดบัง ทำให้รู้ตื่นเห็นตามความเป็นจริง และธรรมของพระพุทธองค์ ก็กำลังเปิดเผย ความลับของจักรวาลอยู่ ความจริงจะปรากฏขึ้น เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะนะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย แสดงว่าลูก ก็พอเข้าใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้น ในเหตุในสภาวธรรมเหล่านั้น ได้พอประมาณ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย สิ่งต่างๆทั้งหลายที่ลูกนั้น ได้เกิดเป็นข้อสงสัย และได้เฝ้าทูลถามเป็นข้อธรรม ทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ถูกปกปิดเอาไว้ ให้จิตทั้งหลาย ไม่รู้ตามความเป็นจริงจิตทั้งหลาย จึงหลับไหลอยู่และไม่ตื่นจากความหลับไหลนั้น ความฝัน ย่อมเป็นเพียงแค่ ภาพมายาหลอกลวงบุคคลผู้ฝัน และจิตทั้งหลาย ในวัฏสงสารนี้นั้น ต่างก็กำลังหลับไหล ลุ่มหลง ไปกับความฝันในจักรวาลนี้ ไม่มีดวงจิตใด ตื่นขึ้นรู้ตามความเป็นจริง และการโน้มธรรมสื่อธรรม การประกาศธรรม การน้อมธรรมขององค์พระพุทธเจ้าลงสู่โลก ก็เหมือน การที่กำลัง ปลุกให้จิตทั้งหลายตื่นขึ้นจากความฝัน พบกับความจริง ฝันที่เป็นภาพมายา สิ่งหลอกตาหลอกลวงทั้งหลายทั้งปวง ที่ทำให้ เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิด ลุ่มหลงจมอยู่ในวัฏสงสารนี้ ความฝันเหล่านี้จะสลายไป สำหรับดวงจิตที่ตื่นขึ้นแล้ว และบัดนี้นั้น ลูกกำลัง น้อมเอาธรรมขององค์พระพุทธเจ้าลงมา เพื่อปลุกจิตที่หลับไหลเหล่านี้ ให้ตื่นและพวกเขา ก็กำลังตื่นและกำลังจะตื่น อีกมากมาย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ความลับในจักรวาล จึงกำลังถูกเปิดออก ความลับในจักรวาล จึงจะไม่มีอีกต่อไป และลูกจะเปิดเผยทุกอย่าง ไม่มีอะไร ปิดบัง ได้อีกต่อไป ธรรมทั้งหลายที่ลูกได้น้อมแสดงในทุกวัน กำลังเปิด ความลับของจักรวาล กำลังชี้ให้ดวงจิตทั้งหลาย รู้เห็นตามความเป็นจริงอยู่ในทุกวัน และต่อไป ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ละลูก จะทำให้ ความจริงปรากฏขึ้น จะทำให้จิตทั้งหลายตื่นขึ้นจากการหลับไหล พระพุทธเจ้าน้อย จึงเป็นที่มา ของสิ่งที่ลูกได้ยิน ว่าความลับของจักรวาล กำลังถูกเปิดออก ความลับของจักรวาลจะไม่มีอีกต่อไป เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ถูกเปิดออกแล้วด้วยพระธรรม สิ่งปกปิดถูกทำลายแล้ว ด้วยพระธรรมด้วยแสงธรรม อันสว่างไสว ด้วยพลังแห่งการก่อเกิดขึ้นแล้ว ของลูกนั้น ฉะนั้นก็จงตั้งใจ ทำหน้าที่ของตน ทำไปเรื่อยๆค่อยๆดำเนินไปนะพระพุทธเจ้าน้อย ทีนี้ ลูกก็ลองพิจารณาธรรม ทั้ง5ประการนี้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อย เพื่อจะได้ทำความเข้าใจ มากเพิ่มขึ้น และยิ่งยิ่งขึ้นไป ในประการที่หนึ่ง พระธรรมขององค์พระพุทธเจ้านั้น สว่างไสวรุ่งเรือง ไม่มีสิ่งใดจะหลบซ่อนตัวหรือปิดบังอะไรไว้ได้อีกต่อไป ด้วยบารมี แห่งการสั่งสม เพื่อเป็นองค์พระพุทธเจ้า ที่ได้สร้างได้ทำมายาวนาน จนนับเป็นกาลเวลา ไม่ได้ว่าเป็นเท่าไหร่นานเพียงใด ด้วยการสั่งสมบารมีขององค์พระพุทธเจ้า เพื่อที่จะส่องแสงสว่างลงสู่โลก และดวงปัญญาขององค์พระพุทธเจ้านั้น สว่างไสว ส่องสู่โลก อย่างที่ไม่มีอะไรหรือมุมใดมืดมิดเลย โลกจักรวาลวัฏสงสารอยู่ในกำมือ ดวงปัญญาแห่งองค์พระพุทธเจ้ามองทะลุแจ่มแจ้งจึงไม่มีอะไร ต้านทานปิดบัง ดวงปัญญาแห่งองค์พระศาสดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เลยลูกเอ๋ย ฉะนั้นพระธรรมคำสอน ขององค์พระพุทธเจ้าการชี้ทางบอกทาง จึงเป็นการชี้ทางบอกทางที่สว่างไสว จนไม่มีอะไรปกปิด ไม่มีอะไรปิดบังตน ซ่อนตนได้อีกต่อไป ความลับของจักรวาลจึงถูกเปิดออก ด้วยพลังของธรรมแห่งองค์พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย องค์พระพุทธเจ้าสว่างไสวฉายแสงพลังพุทธบารมีสู่จักรวาล พระธรรมขององค์พระพุทธเจ้าถูกน้อมนำมาแสดงเปิดเผยทุกสิ่งให้เห็นตามความเป็นจริงในโลกมนุษย์แล้ว แล้วก็กำลังปลูกให้จิตทั้งหลาย ตื่นรู้รู้ตื่นกันแล้ว นี่แหละลูก ความลับจะไม่มีอีกต่อไป ต่อไปประการที่สอง ลูกนั้นเป็นผู้ เกิดมาเพื่อไขความลับ ของจักรวาลวัฏสงสารนี้ ลูกเป็นจิตที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่นี้โดยตรง โดยเกิดจากพลังแห่งพุทธบารมีขององค์พระพุทธเจ้า ลูกนั้น มาเพื่อเปิดเผย ความจริงให้กระจ่างแก่โลกแก่วัฏสงสาร เพื่อให้ดวงจิตทั้งหลายได้รู้ได้เห็นตามความเป็นจริง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกเป็นผู้เกิดขึ้นเพื่อไขความลับของจักรวาล ลูกเป็นผู้เกิดขึ้นเพื่อบอกกล่าวถึงความจริง แก่โลกแก่วัฏสงสารนี้ ลูกนั้น มาเพื่อสิ่งนี้ลูก และในวันนี้ลูกก็เกิดขึ้นแล้ว ลูกก็สามารถรู้และเข้าใจ ทุกสรรพสิ่งใน จักรวาลวัฏสงสารนี้ ไม่มีสิ่งใดปิดบัง ลูกได้อีกต่อไป ลูกจึงเป็นผู้มาบอกความจริงแก่วัฏสงสาร แก่จักรวาล ความลับของจักรวาลจึงปิดไม่มิด ด้วยแสงสว่างจากดวงจิตของลูก สว่างขึ้นทุกวันบวกกับพลังของพระธรรม ที่ดำเนินไปส่องสู่โลก แต่ละคลิปแต่ละตอนเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยแสงธรรม ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ความลับของจักรวาลจะไม่มีอีกต่อไป ต่อไปในประการที่สาม ความจริงของทุกสิ่งทุกอย่าง จะปรากฏขึ้น จักรวาลนี้จะกลับด้าน ด้านที่ถูกปกปิด จะถูกเปิดออก ด้านที่เปิดออกแต่เป็นภาพมายาหลอกลวงนั้น จะถูกเปิดออกให้เห็นตามความเป็นจริง ด้านที่จิตทั้งหลายมองไม่เห็น ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร เขาทั้งหลายจะรู้จะเห็นตามความเป็นจริง ด้านที่เห็นว่ามีอยู่ดีอยู่ ด้านนั้นก็จะปรากฏให้เห็น ตามความเป็นจริงว่า ไม่ดีไม่มีอยู่ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลวัฏสงสารนี้ กำลังถูกเปิดออก ความลับของจักรวาลกำลังถูกไขกุญแจ จิตทั้งหลายที่เห็นผิดเป็นถูก กำลังจะเห็น ตามความเป็นจริงว่า ถูกคืออะไรผิดคืออะไร อีกด้านหนึ่งของสัจธรรม จะถูกเปิดเผยแก่จิตทั้งหลายที่รู้ตื่น และบันทึกจารึกเป็นเรื่องราวไว้ ในจักรวาลให้จิตทั้งหลาย ได้รู้แจ้งตามความเป็นจริง เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย ต่อไปประการที่สี่ จิตทั้งหลาย จะได้รู้ตื่นรู้แจ้งตามความเป็นจริง มีดวงจิตมากมายจะตื่นขึ้นจากการหลับไหล และดวงจิตทั้งหลายเหล่านี้ เขาจะเข้ามาฟังธรรมฟังการสอนฟังการชี้ทาง จากลูกผู้ซึ่งนำธรรม ขององค์พระพุทธเจ้าลงสู่โลก และในที่สุด จิตทั้งหลายเหล่านี้จะตื่น จากการหลับไหลลุ่มหลง จนเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์ได้ตามลำดับ ตามรอบของกลุ่มดวงจิต จึงเข้าสู่ประการที่ห้าคือ ความพ้นทุกข์จะก่อเกิดขึ้นกับดวงจิตมากมายในวัฏสงสารนี้ เพราะม่านบังตาถูกเปิดออกแล้ว ความจริงได้เปิดเผยแล้ว บุคคลผู้มาเพื่อปลุกจิตทั้งหลายให้ตื่นได้มาแล้ว แสงธรรมนำทางได้ส่องสู่โลกแล้ว ยังไม่มีอะไรต้านทานได้อีกต่อไป เพราะบัดนี้ ความรู้แจ้งของลูกได้เติมเต็มแล้ว เพราะบัดนี้ ธรรมขององค์พระพุทธเจ้าได้แสดงแล้วในโลก ในทุกเรื่องทุกสิ่ง เช่นเรื่องของการก่อเกิดดวงจิต การก่อเกิดโลกธาตุวัฏฏะสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร กฎกติกาของวัฏฏะสงสาร เรื่องราวของหมู่มารทั้งหลาย หนทางที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ ที่ที่พ้นทุกข์อย่างแท้จริง สิ่งเหล่านี้ได้ถูกเปิดเผยออกทั้งหมด โดยไม่มีอะไรซ่อนได้อีกต่อไป ฉะนั้นลูกทั้งหลาย จะได้ เข้าถึงซึ่งความ หลุดพ้น ลูกทั้งหลาย จะได้รู้แจ้งในจักรวาลมากมาย ลูกทั้งหลาย จึงจะเป็นบุคคลผู้ที่ ตื่นจากความหลับไหล เปิดความลับของจักรวาล ธรรมของพระพุทธองค์จะเจริญรุ่งเรืองมากในกึ่งพุทธกาล ทุกสรรพสิ่ง จะถูกเปิดออก พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย นี่ละลูก คือสาเหตุ ของเสียงที่ลูกได้ยิน นี่ละลูก คือความลับของจักรวาลที่กำลังถูกเปิดออก นี่ละลูกเอ๋ย คือความลับของจักรวาลที่จะไม่มีอีกต่อไป และลูกนั้น ก็กำลังดำเนิน เพื่อที่จะทำให้ ทุกอย่างถูกเปิดออก ไปทีละขั้นทีละตอนตามรอบ ตามเหตุและปัจจัย เมื่อถึงเวลา เครื่องช่วยในการที่จะเปิดเผยความลับเหล่านี้จะเอื้ออำนวย จะใช้เทคโนโลยีในยุคสมัยที่ทันสมัยเช่นนี้ ช่วยเปิดเผยความลับของจักรวาลทั้งหมด โดยไม่มีอะไรถูกปกปิดอีกต่อไป ดวงจิตมากมายนับประมาณไม่ได้จะพ้นทุกข์ ถึงซึ่งมรรคผลพระนิพพาน นี่คือพลังมหาจักรพรรดิแห่งการเปิดโลก นี่คือการจุดช่วย ครั้งยิ่งใหญ่ ครั้งสำคัญที่สุด ในศาสนาขององค์พระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันนี้ สำเภาแก้วสำเภาทอง เรืองรองมารับดวงจิตกลับสู่ ที่ที่บริสุทธิ์ ยกจิตทั้งหลาย ให้ถึงซึ่ง การอยู่เหนือทุกข์อยู่เหนือวัฏสงสารนี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ทุกอย่างกำลังขับเคลื่อนไปแล้ว กำลังดำเนินไปอยู่ และกำลังจะเกิดขึ้น ในวัฏสงสารนี้ ในเรื่องนี้ในข่าวดีนี้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย หัวใจของลูกจึงได้ยิน คำว่าความลับของจักรวาล กำลังถูกเปิดออก ความลับของจักรวาลจะไม่มีอีก เพราะจิตทั้งหลาย กำลังจะตื่นขึ้นแล้วลูก จงตั้งใจทำหน้าที่ต่อไปนะ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย พอจะเข้าใจบ้างแล้ว หรืออย่างเราจงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง พระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อลูกได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์แล้ว จากที่พ่อพอจะเข้าใจอยู่บ้าง ก็ทำให้เข้าใจกระจ่างแจ้งมากขึ้น ลูก จะตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองให้ดี เพื่อเป็นตัวแทนในการ น้อมธรรมของพระพุทธองค์ส่องสู่โลก และเพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนพระธรรมของพระพุทธองค์ ให้ไปทั่วในทุกที่ทุกแห่งหน ด้วยการเผยแผ่ เบื้องบนมีพลังพุทธบารมี เบื้องล่างมีพลังธรรมบารมี และพลังแห่งการขับเคลื่อนธรรมขององค์พระพุทธเจ้าน้อย รวมถึงเหล่าพระอรหันตสาวกทั้งหลายที่กำลังจะตื่นขึ้นมา โลกธาตุจะสว่างไสว ไม่มีสิ่งใดไม่มีที่ใดมืดมิดอีกต่อไป ทุกที่จะตื่นรู้ทุกดวงจิต จะรู้ตื่นตามความเป็นจริง จักรวาลนี้ กำลังจะหมุนเข้าสู่ ยุคแห่งการประกาศความจริง ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ เอาไว้ลูกจะมา เฝ้าฟังธรรมใหม่พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ